สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันค่ะ ป๊าป๊าบอกว่าเป็นเกมใหม่ ซึ่งแม่ลูกก็งงๆอยู่ดีๆป๊าบอกป๊ามาเล่นเกมกัน
เนาะ
แล้วป๊าคิดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เขาบอกว่าเป็นเกมอันนี้ภาพปริศนา ซึ่งแม่ก็งงเขาบอกว่าเดี๋ยวเปิดมามีภาพแล้วจะให้ทายคำใช่ไหมจากภาพ
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งแม่กับลูกอาจจะเห็นพร้อมๆกันในตอนนี้เลย แต่จริงๆแล้วแม่ต้องต่อให้ลูกหน่อยเพราะแม่แก่แล้วแม่จะมีมีประสบการณ์ชีวิตมากกว่า ให้แม่หลับตาหนึ่งสองสามแล้วเปิดตาให้ให้ลูกดูก่อนแล้วแล้วก็ใครทายถูกคะแนนได้คะแนนถูกไหมคะ
โอเคค่ะ
แม่อธิบายถูกไหม
ถูกค่ะ
อ่ะเริ่มเลยไหมคะ กดลงใช่ไหมป๊าป๊า หนึ่งสองสาม ข้าว
เห็นอะไรพูดเลยจิ๋วเห็นอะไรพูดเลย เห็นอะไรพูดเลย
ข้าวผัด
เอ้ยค่ะมือได้หนึ่งคะแนน
มันเป็นข้าวพัดนะ
เออนี่แหละ
เหรอ
ใช่
ก็ข้าวพัดข้าวผัดไม่ใช่ก็ต้องข้าวผัด
ถูกต้องค่ะ
อ๋อเนี่ยหนูเข้าใจยังข้าวกับพัดข้าวผัดข้าวผัดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ผมครับมือได้หนึ่งคะแน
อ๋อโอเคเขาอ่อนละ
น
หนึ่งสองสาม
ไข่ดาว
ถูกต้องค่
ไข่
อ้าว
ะ
แม่ยังไม่ลืมตาเลยอ่ะ
อ่าต่อให้ลูกหน่อยคนละหนึ่ง
ลูกได้ละโอเคได้ได้ได้
เสมอกันค่ะ
หนึ่งสองสาม
ผักไฟแดง
ผักบุ้งไฟแดง
ค่ะมูลได้คะแนนค่ะ
หนูไม่รู้ใช่ไหมว่านี่คือผักบุ้งใช่ไหม
ผักบุ้งผักบุ้ง
ไม่รู้
อ๋อ
ตอนแรก
โอเค
อ๋อ
หนูนึกว่าต้นหอม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรลูกอ่ะ หนึ่งสองสาม โห
ข้าว สวยปิ้ง
ข้าวสวยปิ้งไม่ใช่
ข้าวหน้าเนื้อ
ถูกต้องจ้า ค่ะมูลได้กี่คะแนนนะจ๊ะ
สาม
ได้หนึ่งเอง
<laughs>
หนึ่งสองสาม
ปลาหมึกทอด
ถูกต้องค่ะ
เออใช่ เออเออเริ่มได้ละเริ่มได้ละหนึ่งสองสาม
หมูย่างบอล
ฮะ
ฮะ
หมูย่างเตะ
หมูยังบะหมู
เร็วๆเกือบแล้วจิ๋ว
หมูอ่างเตะ
เร็วๆ เร็วๆจิ๋วเกือบแล้ว
หมูอ่างเตะหมูอ่างเตะหมูอ่าง
เร็วๆจิ๋ว
หมูนา
เต็ง
เร็ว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 
หมูสะหมูสะเต๊ะ
เย้แกมุนได้เลยอ่ะเด็กจิ๋วหมูเด็กจิ๋วหมูอ่างเตะ
เย้
หมูอ่างเตะ
มันเตะเตะแล้วแม่นึกว่าหมูสับบอลอะไรหรือเปล่าอะไรนะ
อืม
แม่ไม่ได้คิด
หนึ่งสอง
หมอยู หมอยู หมอยูหมอยู
หมูยอ
แคมูลได้คะแนน
นอกจากอันนี้แล้วยังจะผัวเนี่ยเหรอคะ
เออป้าแอบกระซิบลูกไว้แล้วให้พวนด้วยไงลูก
อ้าวโอ้ยมีการเตรียมแม่เพิ่งซื้อมาจากตลาดวันนี้เลยหมอยูเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ปลาบี้
ก้างก้างใหญ่ไก่ย่าง
แคมูลถูกต้องค่ะ
ก้างบิ๊กแปลว่าใหญ่ก้างใหญ่ไก่ย่างลูก
โอ้ยหนูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
อ๋อคำว่าบิ๊กทำไมจะไม่เอาอ่ะ
เออ อ่า
หนึ่งสองสาม อือหือ
ซิก เก้า
สิบเก้า
เร็วๆพูดมาเลยพูดมา
หกสิบเก้า
ไขมันเก้าไข
พูดมาเลยพูดมา
หกสิบเก้าหกสิบเก้า
fat
ไม่ใช่พูดมาเลย
หกสิบเก้า
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ไขมันก็ fat เหรอ fat
เร็วๆอะไรอีกเร็วพูดมาพูดมา
fat เก้าเฝ้า
เฟสไน
ไม่ใช่ไม่ใช่
fat nine ไฟแนท
พูดมาเลยพูดมาเลย
เฝ้าแก๊ส
เขาแกะไม่ใช่ค่ะ
เตาแก๊ส
ไม่ใช่ค่ะเร็วพูดมาเร็วพูดมาเลย
อะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไขมัน
พูดมาเลยเดี๋ยวถูกเอง
ไฟแก๊ส
อะ ไขมันมันก็
ไม่ใช่
fat ป่ะหรือ oil
เร็ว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 
fat ดิ fat
เร็วเร็ว
fat เก้า
อย่าไปฟังแม่เดี๋ยวอย่าไปฟังแม่คิดไปเองเลยค่ะ
เก้า
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
เตาแก๊สไม่ใช่
ผวนผวนผวนเร็ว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 
เก้าไขมันเก้าข้าวมันไก่
เย้ค่ะมุนได้คะแน
โอ้ เย่
น
หนึ่งสองสาม
เด็กเบบีน้อย
คนนี้ใครอ่ะ
เนี่ยโอ้ยนี่ยากนะทายถูกนี่แบบว่ากราบเลยอ่ะ เดี๋ยวคิดดูดีคิดดูดี จิ๋วมีสินแล้วลูกเลยเลย
เด็กเซนเซอร์
ไม่ใช่ นี่เป็นเส้นนะ
<laughs> ก็มันมีเซ็นเซอร์ตรงเป้าอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเริ่มบอกไปนี่เป็นหมวดอาหารนะคะ
อ้าว
หมวดอาหารค่ะ
อาหารเหรอ
เออ เดี๋ยวจิ๋วเนาะ
โป๊ะแตก
ไม่ใช่
นี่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  เด็กอะไรอ่ะ
แล้วแล้ว เด็กเขาทำอะไรอยู่จิ๋วเด็กเขาทำอะไรอยู่
เด็ก เด็กยิ้ม
เด็กทำอะไรอยู่
เด็กนอน เด็กยิ้มเด็กนอน
เด็กทำอะไรอยู่เร็วดิ
เด็กโป๊ะ
เด็กทำอะไรอยู่
นี่ใบใหญ่เลย
เด็กอะไรวะ
เด็กเกาพุง เด็กเกาพุง
เร็วเร็วจิ๋วเร็ว
เด็กเกาพุงดุงเกาเพก
เร็วจิ๋วเร็วเร็ว
ไม่ใช่ละ
เร็วเร็วจิ๋ว
เด็กเกาพุง
ดุงกระเพก
ไม่ใช่ไม่ใช่ เร็วเกือบแล้วจิ๋วเร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
เร็วเร็ว
เด็กเกาพุงถูกไหม
เมนูอาหารเกือบแล้วเกือบแล้วเร็วเร็ว
เมนูอะไรเด็กเกาพุงไม่มีอะค่ะ
เร็วเร็วจิ๋วเร็ว
เด็ก
อะไรไม่ใช่นี่มาขอให้ปลา
เดี๋ยว นะ
นี่พ่อลูกห้ามโกงแม่นะคะ
ช่วย อ่าเร็วเร็วคิดสิครับ
เด็กนี่มาคิดสิเด็กเกาพุงอะไรล่ะเด็กเด็กเกาท้อง
เขาพุงถูกแล้วเนี่ยนะ
เด็ก เกาพุงกุ้งเผากุ้งเผ
ต่อ
อ้าวถูกค่ะมันได้คะแนนไปแล้วค่ะ
า
อืม
หนึ่งสองสาม
ส้มเลือด
ส้ม
ไม่ใช่
ส้มตำง่ายไปนิดนึงนะ
ส้มตำค่ะชามุนได้คะแนน
ก็ต้องมีประสบการณ์ในชีวิตนิดนึงลูก
เออ
หนูยังเด็กน้อยอยู่
ทำให้แข่งกันนะช่วยกันทายกันช่วยกันทายอ่ะ
อ่าโอเคอ่ะหนึ่ง
เพราะเขาไม่สามารถทายได้เท่าผู้ใหญ่นะ
อ่างั้น โอเค
อ่ะช่วยกันทายอาจิ๋วช่วยแม่ทายหน่อย
เพราะเขาเพิ่งเจ็ดขวบแม่อายุตั้งสี่สิบกว่าขวบก็ไปแล้ว
เออ อ่านั่นแหละช่วยทายเรา
หนึ่งสองสามอ่ะวิ
แม่ลืมหลับตา
ไม่ตอน
ไม่ต้องหลับเราช่วยกันนะไงช่วยกัน
ช่วยกันแล้วไง
ทายพูดมาเลยจิ๋วเห็นอะไรพูดมาเลย
มา มาม่วงมาม่วงปั่นมะม่วงปั่น
ถูกต้องค่ะ
มาม่วงไหนม่วง
เนี่ยม้ามันสีม่วงไงลูก
อ๋อ
อ่ะอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ฮะ
โอ้
หม
ย
จิ๋วู พูดอะไรเห็นเลยพูดอะไรมา
อะไร
หมูกา
เลยค่ะ พูดมาเลยค่ะพูดมาเลยค่ะ
หมูกระปอม
หมูกับรองเท้า
ไม่ อันนี้มันเป็นขาเทียมอะ หมูกระเทียม
ถูกต้องค่ะ
เขายังดูไม่ออกเลยว่าเนี่ยรูปขาเทียม
เออเออเออช่วยช่วยกันช่วยกัน
เขาไม่รู้จักหรอก อันนี้คือขาเทียมที่เวลาคนเขามีอุบัติเหตุแบบขาขาดอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็ไม่มีขา เขาก็ต้องเอาแบบนี้ไปใส่เดินค่ะลูก
อืม
รู้ไหม
โอเคอ่ะเขาต่อไปค่ะ
อ่ะรูปต่อไปนะ อุ้ยสนุกดีอะ
ค่ะพูดเลยพูดเลยพูดเลย
เขียวสั่น
พูดมาเลยพูดมาเลย
เขียวเขียวหนาว
พูดมาเลยพูดมาเลย
ขันเสียว
คำเดียวเลยลูก
แม่รู้แล้ว
เข่าเสียว
เขียวหนาให้จิ๋วบอกให้จิ๋วตามหน่อย
เขียวหนาวแม่รู้แล้ว อ่ะให้พิมพ์
ให้จิ๋วตามหน่อย
ให้พิมพ์ถ่ายแม่รู้ละ
หนาวเขียว
ไม่ใช่ดิ ผวนสิ
อืม
เขียวหนาว
ข้าวข้าวเหนียว
ถูกต้องเย้เก่งมากเก่งมาก
เออ เฮ้ย อันนี้ อันนี้เป็นรูปการรีดพิษงูกับรูปเทน้ำลงในแก้ว
พูดเลยจิ๋วพูดมาเลย
พิษ อะไรวะ
เห็นอะไรพูดมาเลยค่ะเห็นอะไรพูดเลย
พิษ
น้ำ
พูดมาเลยค่ะพูดมาเลยค่ะ
พิษเท
เออพูดมาเลย
พิษฟอง
เกือบแล้วเกือบแล้ว
พองฟิต พิษ พิษ โอ้อันนี้ไม่รู้เลยอะ
พองฟิต
ไม่ใช่
พิษ ใช่พิษไหม คำแรกมีพิษไหม
มีค่ะ
พิษ
บอกหน่อย
พิษเท พิษ
คิดสิคิดคิดคิด
พิษเทน้ำ
พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยเดี๋ยวถูกเอง
พิษ
พิ
พิษน้ำ
คิด
พิษน้ำเหรอ
พับนิด
ไม่ใช่
พับนิด
ไม่ใช่
พับนิ่งพับนิ่ง
อาหาร อาหารอะไร เป็นอาหาร
อาหาร อาหาร
อันนี้ง่ายบอกเลยง่าย
จริงเหรอ
ง่ายแต่มองข้ามไปค่ะมุน
พิษฟอง พิษเป็นฟอง
อาหารในพิษฟองไปด้วยเหรอ
พองฟิต
ไม่ใช่แล้ว
อาหารอะไรอะ
เนี่ยเกือบแล้ว เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบมากแล้วค่ะมุนเกือบมากแล้ว เขาบอกว่าเกือบมากแล้ว
ข้างล่างหรือข้างหลังผิด
ข้างหลังผิดค่ะ
ไม่ใช่ฟองใช่ไหม น้ำเหรอ พิษน้ำ
เกือบแล้วค่ะแคมุน
พิษ พิษเย็น
เกือบแล้วค่ะแคมุนจิ๋วพิษอะไรดีคิดพูดมาพูดมาเลย
พิษ พิษเท
พูดมาเลยจิ๋วพูดมาเลยค่ะ
พิษ
พิสัย
เฮ้ยเกือบแล้วจิ๋ว
ไผ่ซิด
ไม่ใช่แล้วมันก็ใจแล้ว เกือบแล้วจิ๋วเร็วๆ
พิษใส
ไม่ต้องผวนไม่ต้องผวน
ไผ่พิซซ่า
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ โถ่เอ้ย
เด็กจิ๋วเก่งมากค่ะ
โอ้เลือกข้อนี้พิมพ์ได้อย่างแท้จริง
เอ เก่งมากเก่งมาก
ไม่รู้เลยอ๋อ ฟองมันซ่าเนาะ
เออ
โอ้ย ป๊า โอ้ย เหนื่อย อุ้ย อะไรอ่ะ
เออพูดมาเลยแล้วพูดมา
กาไฟ
เห็นอะไรพูดมาเลย
กาไม่ไก่เหรอ
กาไฟไก่เหรอ
เกือบแล้วเกือบแล้วนะ
กาเผาไก่
นก
กาไฟไหม้ไก่
อาหารอะไรอาหารอะไร
นกเผาไก่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มีนกมันเป็นกาลูก กา
อาหารอะไร
กาเผา
กาเผากะปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กาเผา
พูดมาเลยจิ๋วพูด
กาเผาบ้านไก่ กาเผาบ้านไก่ไก่
<laughs>
กาเผาแม่ไก่
เผา
กาเผาแม่ แม่ แม่ลาปลาเผา ไม่ใช่ มันจะเกี่ยวไหม ไม่มี
แล้วจิ๋วพูดมาเลยพูดมาเลย
ไม่มีปลาเลย กาอะไรอะ
กาไม่ไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่
กาไฟ
ไม่ใช่
กาไฟไก่
ไม่ใช่
ไม่ไม่ใกล้เคียงเลยเหรอ
กาแฟ
ไม่ใช่เกือบแล้วค่ะใกล้ใกล้
ไม่ใกล้เคียงเลยเหรอ ฮะ
กากาถูกแล้วค่ะ
กาไฟ
กาแฟไก่ กาแฟไก่
กาไฟแม่
ไม่ใช่
กาแฟไหม้
อาหารเป็นอาหารค่ะ
กาแฟไม่
กาแฟไม่ใช่
กาไฟแม่ไงแม่ไก่
โอ้โหไม่ใช่ค่ะ
เออ
กาแฟไม่เลย
เป็นอาหารเหรอ
ใช่
กา
อาหารสุดนิยมค่ะ
สุดนิยมด้วยเหรอ
ไอ้ที่ปลาผัดแล้วมันชูขึ้นมาปะ
ยอดนิยม ไม่ใช่ไม่ใช่
อาหารสุดนิยมด้วยเหรอ
เลยนะ เด็กจิ๋วก็ชอบกินด้วยค่ะ
ฮะ
เออ
อะไรอะเป็น
ชะอม
พอเด็กจิ๋วกินยังไม่ใส่พริกค่ะ
กะเพรา กะเพราไก่
ถูกต้องค่ะ
มันเพรายังไงอะ
มาก็มันเพี้ยนๆหน่อยไง
กะเพราไก่
เออกะเพราไก่ไง
กาเผาไก่
เออ
รับไม่ได้เนี่ย หืมเขียวใจ ไข่เจียว
จิ๋วแล้ว ถูกต้องค่ะ โอ้ยแม่ไม่เหลือไว้ลูกบ้างเลย
ขอโทษขอโทษแม่สนุกมากเลยอะ ปลายี่สกอันเนี้ยใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่หมายถึงตัวปลา
อ๋อ
ปลาหมูหนึ่ง
เด็กจิ๋วเก่งเร็ว
ปลาหมูวัน ปลา
ๆเฮ้ย
ปลาหมู
เร็วลองดิ
ปลาอ้วนหนึ่งเหรอแม่ก็แอบดูด้วยปลาใบอะไรมาปลาอย่าใบดิขี้โกงนี่ปลาปลา
ไปช่วยกันตอบไงช่วยลูกไม่ใช่ลูกลูกตอบไม่ได้
อ๋อว่าเขาไม่มีประสบการณ์ชีวิตใช่ไหม
อืมเดี๋ยวคิดแล้วจิ๋วพูดมาเลยพูดมา
ปลาอะไรอ่ะ
มาที่ปากกระซิบให้ โห
บอกแม่ได้ไหมว่าให้แม่ทำอะไร
ได้ได้
ผวน
ปลาหมูปูม้า ปูม้าหนึ่ง ปูม้าหนึ่งปูม้าวัน ปูม้าปลาหมูหนึ่ง
เกือบแล้วเกือบแล้วครับมุน
ปูนึ่งปูนึ่งไหม
เกือบแล้วเกือบแล้วมั้ย
ปู
เร็วๆครับมุนเกือบแล้ว
ปลาหมูนึ่ง
ปูนึ่งสับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อะไรอ่ะ
ปูสับหนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปูสับหมู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาหมู
เกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบแล้ว
หนึ่ง ปลา ปลาอ้วนหนึ่งไม่ใช่ละ ปลา ปลาอูดหนึ่ง ปลาทำปากจูอะไรอ่ะปลาอะไร
อะไรเมื่อกี้ถูกแล้วได้แล้ว
ปลาหมูหนึ่งอะเหรอปลาอ้วนหนึ่ง
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
ปลาหมูหนึ่ง ปลานึ่งหมู
ไม่ถูกตอนแรก
ปูนึ่งหมา
เกือบแล้วเกือบแล้วค่ะ
ปูนึ่งม้า
เกือบแล้วค่ะเกือบแล้วค่ะ
ปูม้านึ่ง
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยว ปูม้านึ่งเนี่ยถ่ายเพราะรู้ว่ามันเป็นอาหารแต่มันผุดมาจากอะไรไม่รู้
ปลาหมูปูม้าไง
อ๋อแล้วแยกกับคำว่าหนึ่งหนึ่งเป็นนึ่งอ๋ออุยตายนี่
ใช่อืม เมื่อกี้ดิจิบอกเลยนะปูหนึ่งม้าเหรอไอ้ปู
อะไร
<laughs> ปูนึ่งม้าเลย ข้อต่อไปค่ะ
กระเป๋ารถสามคัน โหกระเป๋าพลาด้าด้วย
กระเป๋ากระเป๋าสาม
เร็ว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 
กระเป๋าสามรถ
ไม่ไม่ใบแล้วจิ๋วเลย
อะ รู้แล้ว
ให้เด็กจิ๋วคิดให้เด็กจิ๋วคิด
รู้แล้ว ผวนแล้วก็มาต่อกันอันนี้ เออ
คุณยอมไป
ปลาเก๋าสามรส
เย้ถูกต้องค่ะ
รู้เพราะว่าปลาชอบผวนปลาเก๋าว่ากระเป๋า ปลาเก๋าอะไรแบบเนี้ย แม่รู้
ข้อต่อไป
เหล็กจม
เดี๋ยวนะ คลิป คลิปจมน้ำอะ คลิปบุ๋ง คลิปบุ๋งบุ๋ง
คิดบุ๋งบุ๋งแล้วเดี๋ยวแล้ว
ชิบบุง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 
คลิป
อืม
ใช่ไหมคลิปอะมันเป็นคลิปอะ
บุงบุง
อืม
แล้วอันนี้มันเป็นรูปคนกำลังจมน้ำ คลิปจม คมจิ๊บ
เกือบแล้วเกือบแล้วเร็ว
ไม่มันเป็นรูปอะไรอ่ะ คนจมน้ำหรือคน
คมจิ๊บ
ๆไม่ใช่
คมจิ๊บ
อะไรอะค่ะ
คลิป คลิปไหมอ่ะ
ไม่ใช่
อุ้ยไม่ใช่คลิปหรอ เอาไม่ใช่ตัวนี้มันเป็นคลิปนะ
คลิปมันทำอะไรคะ
คลิปคู่ อ๋อ คลิปมันเป็นคู่
คู่
อ๋อ คลิปมันหนีบ หนีบอะไรลูก หนีบจมนมจีบ นมจีบ
เย้ แกบุญนะ
ป๋า เกินไปแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ลูกคิดไม่ออกหรอก
เด็กจิ๋วงงเลยอ่ะเด็กจิ๋วงงนั่งงง
หนมจีบ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือขนมจีบด้วยซ้ำ ย่อเป็นหนมจีบ
เออมันจะง่ายไป
แล้วหนมจีบเนี่ย อันนี้มันหนีบใช่ไหม และอันนี้มันจมใช่ไหม หนีบจมนมจีบ นมจีบก็เป็นหนมจีบ
เฉลยได้ไม่งงเลยครับเด็กจิ๋ว
เข้าใจไหมลูก
ยากเกินใช่ไหมครับ
ดูทำหน้าเวอร์ <laughs> ป้า
ยังไง
เอาหมดแล้วนี่คะ
หมดแล้วค่ะแคมุนเก่งมากเลยอ่ะ
ให้น้องๆลองถ่ายกันดูเนาะ ถ่ายกันไปยัง ว่าได้ถ่ายได้กันไหม
อืม
นี่คือป๊าป๊าคิดโจทย์เองเลยนะ ไปเอารูปมาจากไหนก็ไม่รู้อะค่ะ เออ
ง่วงง่วงแล้วเหรอคะเด็กจิ๋ว
ง่วงง่วงง่วงด้วยตอนนี้ถึงเวลานอนแล้วค่ะ
อ่ะไปนอนครับบ๊ายบาย
N'Prim ป่วย
พี่พ่ออย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย
เสียงแห้งเลยอ่ะ ไม่สบาย